สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เพื่อนเสียงธรรม พบกับดิฉันเอซุมิค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณโอดะ ผู้ที่ศึกษาและถ่ายทอดธรรมะอย่างลึกซึ้ง วันนี้หัวข้อของเราคือพระสูตรหนึ่งที่หลายคนอาจไม่คุ้นหูนัก อรกานุสาสนีสูตร ซึ่งพูดถึง ความสั้นของชีวิต ความทุกข์ และการไม่ประมาท คุณโอดะคะ ชีวิตเป็นแค่หยาดน้ำค้างจริงๆหรอคะ
ขอบคุณครับเอซุมิ ใช่ครับ ฟังดูอาจจะเศร้า แต่ในพระสูตรนี้ พระพุทธเจ้ายกคำสอนของศาสดาอรกะ ซึ่งเป็นเจ้าลัทธิที่ไม่ข้องแวะในกามคุณ ท่านเปรียบชีวิตกับหยาดน้ำค้างบนยอดหญ้า ที่แค่พระอาทิตย์ขึ้น ก็หายวับไป
เปรียบได้เจ็บนะคะ หยาดน้ำค้างดูสวยสะอาด แต่ก็อยู่ได้แป๊บเดียว เรามักลืมเรื่องนี้ในชีวิตยุ่งๆของเรา
ใช่เลยครับ และพระสูตรยังไม่หยุดแค่นั้นนะครับ ยังเปรียบชีวิตกับฟองน้ำตอนฝนตกหนัก กับรอยไม้ที่ขีดในน้ำ กับชิ้นเนื้อในกระทะเหล็ก มันเป็นชุดของภาพที่สะเทือนใจแต่ก็ชัดมาก มันตอกย้ำว่าทุกลมหายใจเราเดินใกล้ความตาย
ฟังแล้วเย็นสันหลังนิดๆนะคะ แล้วแบบนี้พระสูตรนี้สอนให้เราทุกข์หรือเปล่าคะ หรือเราควรทำยังไงกับสัจธรรมที่มันโหดร้ายขนาดนี้
ตรงกันข้ามเลยครับ พระสูตรนี้ไม่ได้สอนให้เศร้าหรือสิ้นหวัง แต่สอนให้ตื่นรู้ คำสำคัญคือ ควรพึงถูกต้องด้วยปัญญา หมายถึง อย่าใช้ชีวิตแบบละเลย อย่าปล่อยให้กิเลสพาเราไปในทางที่เราลืมว่าชีวิตมันเร็วแค่ไหน
มันเลยเชื่อมโยงกับคำว่าพรหมจรรย์ใช่ไหมคะ ในพระสูตรนี้พูดว่า ควรประพฤติพรหมจรรย์เพื่อความหลุดพ้น
ถูกต้องครับ พรหมจรรย์ที่แท้จริงไม่ใช่แค่เรื่องละเว้นเพศสัมพันธ์นะครับ มันหมายถึงชีวิตที่ตั้งอยู่บนสติ ปัญญา และไม่ถูกกลืนด้วยกิเลส ท่านอรกะเป็นเจ้าลัทธิที่ไม่ข้องแวะในกามคุณ ก็เพื่อจะพาตัวเองพ้นจากความลุ่มหลง ความตายอยู่ตรงหน้า ความกำหนัดมันพาเราหลง
เหมือนเราทำชีวิตให้ใสเบา พอเรารู้ว่าทุกอย่างมันไม่จีรัง
ใช่เลยครับ ความใสของจิตคือเป้าหมาย พอเรารู้ว่าชีวิตเปราะบางแค่ไหน เราจะไม่มัวทะเลาะกับคนที่เรารัก ไม่เก็บเรื่องเล็กมาทำให้ชีวิตเราหนัก
ในพระสูตรบอกไว้ชัดว่าชีวิตมีความทุกข์และความคับแค้นมาก แล้วในยุคนี้เรายังรู้สึกถึงความทุกข์แบบนั้นอยู่ไหมคะ หรือมันเปลี่ยนรูปไป
มันเปลี่ยนหน้าตาครับ แต่เนื้อหายังเหมือนเดิม ปัจจุบันเราทุกข์จากความคาดหวัง การเปรียบเทียบ โซเชียลมีเดีย ความโดดเดี่ยว การเสพติด แต่ทั้งหมดนั่นมันก็ยืนยันคำสอนของพระสูตรว่า ชีวิตมนุษย์มีความคับแค้นมาก และถ้าเราไม่รู้ทัน เราจะติดกับ
แล้วแบบนี้ธรรมะควรสอดแทรกในชีวิตสมัยใหม่ยังไงคะ ให้เราไม่หลุดไปจากความรู้ตัว
ธรรมะไม่ใช่อะไรที่ต้องนั่งขัดสมาธิในถ้ำเสมอไปครับ มันคือการตื่นรู้ในแต่ละวันว่า เรากำลังเสียเวลาชีวิตไปกับอะไรบ้าง เราใช้เวลาอย่างคนที่รู้ว่าตัวเองจะตายแน่ ๆ ไหม
ว้าว วันนี้ได้อะไรกลับไปเยอะมากเลยค่ะคุณโอดะ ขอบคุณมากที่ทำให้พระสูตรเก่าแก่ ฟังแล้วเข้าถึงใจสมัยนี้สุดๆค่ะ
ยินดีมากครับ ขอให้ทุกคนมีสติ และเห็นค่าของแต่ละลมหายใจครับ
คุณโอดะคะ วันนี้เราอยากชวนฟังพระสูตรหนึ่งที่ทรงพลังมาก พูดถึงชีวิตและความไม่เที่ยงอย่างชัดเจนมากเลย นั่นคืออรกานุสาสนีสูตร รบกวนคุณโอดะช่วยอ่านให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะ
อรกะนุสาสนีสูตร ดูกระภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว ศาสดาชื่ออรกะ เป็นเจ้าลัทธิ ปราศจากความกำหนัดในกาม ก็อรกะศาสดานั้น มีสาวกหลายร้อยคน เธอแสดงธรรมแก่สาวกอย่างนี้ว่า ดูกระพราหมณ์ ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลาย น้อย นิดหน่อย รวดเร็ว มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก จะพึงถูกต้องได้ด้วยปัญญา ควรกระทำกุศล ควรประพฤติพรหมจรรย์ เพราะสัตว์ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายไม่มี ดูกระพราหมณ์ หยาดน้ำค้างบนยอดหญ้า เมื่ออาทิตย์ขึ้นมา ย่อมแห้งหายไปได้เร็ว ไม่ตั้งอยู่นาน แม้ฉันใด ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลาย เปรียบเหมือนหยาดน้ำค้าง ฉันนั้นเหมือนกัน นิดหน่อย รวดเร็ว มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก จะพึงถูกต้องได้ด้วยปัญญา ควรกระทำกุศล ควรประพฤติพรหมจรรย์ เพราะสัตว์ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายไม่มี อย่างนี้เป็นต้น ดูกระพราหมณ์ เมื่อฝนตกหนักหนาเม็ด ฟองน้ำย่อมแตกเร็ว ตั้งอยู่ไม่นานแม้ฉันใด ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลาย เปรียบเหมือนฟองน้ำฉันนั้นเหมือนกัน นิดหน่อย รวดเร็ว มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก จะพึงถูกต้องได้ด้วยปัญญา ควรกระทำกุศล ควรประพฤติพรหมจรรย์ เพราะสัตว์ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตาย ไม่มี ดูกระพราหมณ์ รอยไม้ที่ขีดลงไปในน้ำย่อมกลับเข้าหากันเร็ว ไม่ตั้งอยู่นานแม้ฉันใด ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลาย เปรียบเหมือนรอยไม้ที่ขีดลงไปในน้ำฉันนั้นเหมือนกัน ฉันนั้นเหมือนกันทุกประการ ดูกระพราหมณ์ แม่น้ำไหลลงจากภูเขา ไหลไปไกล กระแสเชี่ยว พัดไปซึ่งสิ่งที่พอจะพัดไปได้ ไม่มีระยะเวลาหรือชั่วครู่ที่มันจะหยุด แต่ที่แท้ แม่น้ำนั้นมีแต่ไหลเรื่อยไปถ่ายเดียว แม้ฉันใด ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลาย เปรียบเหมือนแม่น้ำที่ไหลลงจากภูเขา ฉันนั้นเหมือนกัน
ดูกระพราหมณ์ บุรุษมีกำลังอมก้อนเขละไว้ที่ปลายลิ้น แล้วพึงถ่มไปโดยง่ายดายแม้ฉันใด ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลาย เปรียบเหมือนก้อนเขละฉันนั้นเหมือนกัน ดูกระพราหมณ์ ชิ้นเนื้อที่ใส่ไว้ในกระทะเหล็ก ไฟเผาตลอดวัน ย่อมจะย่อยยับไปรวดเร็ว ไม่ตั้งอยู่นาน แม้ฉันใด ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลาย เปรียบเหมือนชิ้นเนื้อฉันนั้นเหมือนกัน ดูกระพราหมณ์ แม่โคที่จะถูกเชือด ที่เขานำไปสู่ที่ฆ่า ย่อมก้าวเท้าเดินไปใกล้ที่ฆ่า ใกล้ความตายแม้ฉันใด ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลาย เปรียบเหมือนแม่โคที่จะถูกเชือด ฉันนั้นเหมือนกัน นิดหน่อย รวดเร็ว มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก จะพึงถูกต้องได้ด้วยปัญญา ควรกระทำกุศล ควรประพฤติพรหมจรรย์ เพราะสัตว์ที่เกิดมาแล้ว จะไม่ตาย ไม่มี ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็โดยสมัยนั้น มนุษย์ทั้งหลายมีอายุประมาณ 60,000 ปี เด็กหญิงมีอายุ 500 ปี จึงควรแก่การมีสามี ก็โดยสมัยนั้น มนุษย์ทั้งหลายมีอาพาธหกอย่างเท่านั้น คือ เย็น ร้อน หิว กระหาย ปวดอุจจาระ ปวดปัสสาวะ ดูกระภิกษุทั้งหลาย อรกศาสดานั้น เมื่อมนุษย์ทั้งหลายมีอายุยืน ตั้งอยู่นาน มีอาพาธน้อย อย่างนี้ จักแสดงธรรมให้สาวกฟังอย่างนี้ว่า ดูกระพราหมณ์ ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลาย น้อยนิดหน่อย รวดเร็ว มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก จะพึงถูกต้องได้ด้วยปัญญา ควรกระทำกุศล ควรประพฤติพรหมจรรย์ เพราะสัตว์ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตาย ไม่มี อย่างนี้เป็นต้น ดูกระภิกษุทั้งหลาย ในปัจจุบันนี้เมื่อจะกล่าวโดยชอบ ก็พึงกล่าวว่า ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลาย น้อยนิดหน่อย รวดเร็ว มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก จะพึงถูกต้องได้ด้วยปัญญา ควรกระทำกุศล ควรประพฤติพรหมจรรย์ เพราะสัตว์ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตาย ไม่มี ดูกระภิกษุทั้งหลาย ในปัจจุบันนี้คนที่มีอายุอยู่ได้นาน ก็เพียง 100 ปี หรือน้อยกว่านั้นบ้าง เกินกว่าบ้าง ก็คนที่มีอายุถึง 100 ปี ย่อมอยู่ครบ 300 ฤดู คือ ฤดูหนาว 100 ฤดู ฤดูร้อน 100 ฤดู ฤดูฝน 100 ฤดู คนที่มีอายุถึง 300 ฤดู ย่อมอยู่ครบ 1,200 เมือน คือ ฤดูหนาว 400 เมือน ฤดูร้อน 400 เมือน ฤดูฝน 400 เมือน คนที่มีอายุถึง 1,200 เมือน ย่อมอยู่ครบ 2,400 กึ่งปี คือ ฤดูหนาว 800 กึ่งปี ฤดูร้อน 800 กึ่งปี ฤดูฝน 800 กึ่งปี คนที่มีอายุครบ 2,400 กึ่งปี ย่อมอยู่ครบ 36,000 ราตรี คือ ฤดูหนาว 12,000 ราตรี ฤดูร้อน 12,000 ราตรี ฤดูฝน 12,000 ราตรี คนที่มีอายุครบ 36,000 ราตรี ย่อมบริโภคอาหาร 72,000 เวลา คือ ฤดูหนาว 24,000 เวลา ฤดูร้อน 24,000 เวลา ฤดูฝน 24,000 เวลา พร้อมๆกับดื่มนมมารดา และอันตรายแห่งการบริโภคอาหารนั้น ในสองประการนั้น อันตรายแห่งการบริโภคอาหารมีดังนี้ว่า คนโกรธย่อมไม่บริโภคอาหาร คนมีทุกข์ก็ไม่บริโภคอาหาร คนป่วยไข้ก็ไม่บริโภคอาหาร คนรักษาอุโบสถก็ไม่บริโภคอาหาร เพราะไม่ได้อาหารจึงไม่บริโภคอาหาร ดูกราภิกษุทั้งหลาย เราได้กำหนดอายุประมาณแห่งอายุ ฤดู ปี เดือน กึ่งเดือน ราตรี วัน การบริโภคอาหาร และอันตรายแห่งการบริโภคอาหารของมนุษย์ผู้มีอายุ 100 ปี ด้วยประการดังนี้แล้ว ดูกระภิกษุทั้งหลาย กิจใดที่ศาสดาผู้แสวงหาประโยชน์เกื้อกูล ผู้อนุเคราะห์ เอื้อเอ็นดู พึงกระทำแก่สาวก กิจนั้นเราได้กระทำแก่เธอทั้งหลายแล้ว ดูกระภิกษุทั้งหลาย นั่นโคนไม้ นั่นเรือนว่าง ขอเธอทั้งหลายจงเพ่งพินิจอย่าประมาท อย่าต้องเป็นผู้เดือดร้อนใจในภายหลัง นี้คืออนุสาสนีของเราสำหรับเธอทั้งหลาย
พระสูตรนี้เน้นย้ำถึงความไม่เที่ยงของชีวิตมนุษย์ โดยเปรียบเทียบกับสิ่งต่างๆ เช่นน้ำค้าง หรือฟองน้ำ เพื่อให้เห็นว่าชีวิตนั้นสั้นและไม่แน่นอน อรกานุสาสนีสูตร สอนให้มนุษย์ตระหนักถึงความทุกข์และความไม่แน่นอนของชีวิต และให้พิจารณาธรรมะเพื่อบรรเทาความทุกข์และแสวงหาความหลุดพ้น พระสูตรนี้เป็นเครื่องเตือนสติให้มนุษย์ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต และให้เห็นคุณค่าของการทำความดีและการปฏิบัติธรรม อรกานุสาสนีสูตร เป็นพระสูตรที่สอนให้มนุษย์เห็นความจริงของชีวิต และให้ใช้ปัญญาในการดำเนินชีวิตเพื่อหลุดพ้นจากความทุกข์